คำถามถัดไปค่ะ เราควรวางใจอย่างไรกับข่าวสงครามรัสเซีย-ยูเครนขณะนี้ เห็นข่าวแล้วหดหู่สงสารผู้คนที่นั่น หอบลูกหลานปู่ย่าหนีตายกันจ้าละวัน ขนาดไม่ได้เกิดในบ้านเรา ผลกระทบยังมากมาย ขออาจารย์เมตตาให้คำสอนคำแนะนำในเรื่องนี้ การที่เรานะคะ จะวางใจอย่างไรกับข่าวที่เราได้รับเนี่ย เราก็ต้อง ให้รู้ข้อมูลอันแท้จริงว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่เราฟังข่าวตอนนี้แล้วเราก็โอ้ รัสเซียมันร้ายนะ มันไปถล่มเขา เราต้องรู้ให้ละเอียดว่า ยูเครนกับรัสเซียที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันมี ยังไงเป็นอะไรกัน แล้วก็อเมริกาที่เข้ามา วุ่นวายเนี่ย มันมีผลมีประโยชน์ยังไงนะคะ คือ จริงๆเนี่ยค่ะ ยูเครนเนี่ยช่วงหนึ่งก็เป็นของรัสเซียอยู่แล้ว เพราะว่ามัน เป็นเหมือนประตูบ้านของรัสเซีย แล้วก็คนรัสเซียเองที่อยู่ในยูเครนก็มีไม่น้อย แต่ทีนี้ ปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ ประธานาธิบดีของยูเครนกับ คณะรัฐบาลทั้งหมดเนี่ย เป็นดารา เห็นบอกว่าเป็นดาราตลกนะคะ แล้วก็ มีทรัพย์สิน มีบ้านอยู่ในอเมริกา และคนพวกนี้นะคะถือสองสัญชาติ คือสัญชาติยูเครนกับสัญชาติอเมริกันทั้งคู่ แล้วก็ ถ้าเกิดมีอะไรปุ๊บเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยก็จะทิ้งยูเครนแล้วก็บินไปมีความสุข เพราะว่ามีบ้านช่องอยู่อย่าง เป็นบ้านพักตากอากาศเลยนะคะ อยู่ที่ในอเมริกาแล้ว มีสัญชาติของ อเมริกันอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ห่วงใยเลย แล้วก็ที่ว่า รถถังรัสเซียเข้าไปตอนนั้นแล้วก็ไปยิงถล่ม สถานที่อะไรอย่างหนึ่งทำให้ผู้คนล้มตาย จริงๆก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า เท่าที่ได้ข่าวโดยละเอียดเนี่ยบอกว่า ยูเครนเองเป็นคนยิงเอง ขณะที่ รัสเซียก็ยอมที่จะถอยรถถังออกไป แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทีนี้ อย่างว่าแหละในการให้ข่าวกันเนี่ย มันก็สามารถที่จะปรักปรำคนอื่นที่ไม่ใช่พรรคพวกได้ แล้วอเมริกันเองก็หนุนหลังอยู่ เพราะว่า เท่าที่ได้ข่าวมาเนี่ย ในยูเครนเนี่ยมี ห้องปฏิบัติการชีวภาพที่ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโควิดเนี่ยแล้วก็ตัดต่อยีนอะไรต่ออะไร อยู่ 30 กว่าแห่งนะคะแล้วก็ปูตินเองด้วยความห่วงว่า มันอาจจะทำอย่างนี้แล้วก็ปล่อยเชื้อโรคพวกนี้เข้าไปในรัสเซียได้ เขาก็ อยากจะให้ ประธานาธิบดีเนี่ยคล้ายๆว่า เปิดเผยข้อมูลเหล่านี้หรือว่าให้คนรัสเซียเข้าไปตรวจสอบในไอ้ห้องปฏิบัติการเหล่านี้ได้เพราะว่าเขาก็ต้องห่วงสวัสดิการของคนรัสเซียถ้าหากว่ามันปล่อยเข้าไปเหมือนกับจีนซึ่งปิดประเทศแล้วก็แน่ใจว่าประเทศจีนเนี่ยปลอดจากเชื้อโควิดแล้วก็ตอนนี้ก็ปรากฏว่าจีนก็มีหลายหลาย ตำบลที่เป็นใช่ไหมคะแล้ว ไม่ได้เป็นน้อยด้วยตอนนี้ ฮ่องกงก็เป็นอะไรก็เป็นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ติดต่อและไม่ได้เปิดประเทศนะคะมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้เนี่ย โควิดมันไม่ใช่เป็น โรคระบาดอย่างเดียวละแต่มันเป็นสงครามเชื้อโรคที่แต่ละชาติพยายามที่จะทำใจกันให้มันเกิดความวิปริตแปรปรวนไปทั่วโลกก็ได้ อันนี้ถ้าเผื่อประธานาธิบดียูเครนมีความ จริงใจจริงก็ควรจะเปิดให้คนรัสเซียเข้าไปดูได้แต่ไม่ใช่ว่าปิดกั้นแล้วก็กล่าวหาแล้วก็พยายามที่จะทำให้เป็นสงครามอย่างนี้นะคะทีนี้ใช่ค่ะ ผู้คนที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยที่บอกว่าเห็นข่าวแล้วก็หดหู่สงสารผู้คนที่นั่นหอบลูกหลานปู่ย่าหนีตายกันจ้าละวันเพราะคนพวกนี้ก็ไม่รู้แต่ถ้าเผื่อเรา ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าของทุกอย่างเนี่ยมาแต่เหตุถ้าเราค้นให้พบเหตุแล้วก็แก้ไขที่เหตุเรื่องเหล่านี้ก็จะเบาบางหรือสงบไปได้ เราก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยมันเคยทำกรรมอะไรร่วมกันมามันถึงได้ต้องมาร่วมอยู่ในเหตุการณ์นี้แล้วก็ ไม่รู้ความเป็นจริงพอนะคะพอมันมีสงครามขึ้นก็ต้องพยายามที่จะหาที่ปลอดภัยให้ตัวเองรอดได้อะค่ะ การที่เราเสพข่าวเหล่านี้แล้วเนี่ยถ้าเราเกิดอารมณ์สลดหดหู่แล้วก็เป็นอารมณ์ที่เศร้าอะไรเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าเกิดเรา พยายามที่จะค้นให้พบเหตุและถ้าเผื่อเราสามารถที่จะมีส่วนที่จะแก้ไขเหตุนั้นได้เราก็ทำหรือถ้าเผื่อเราไม่มีปัญญานะคะเราก็ตั้งสติแล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้สงบเป็นสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตา ด้วยใจของเราเนี่ยเป็นพลังถ้าเผื่อเป็นพลังที่ดีคือเราแผ่เมตตาเราส่งความปรารถนาดีไปให้เขาแล้วก็ขอให้เขามีสติปัญญาที่จะคิดแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้มัน ไม่เลวร้ายไปกว่านี้หรือมันระงับดับไปได้อันนี้ก็จะเป็นบุญกุศลที่ เราสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้นะคะ หรือเราจะทำอะไร ที่ช่วยหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ทำให้เขาได้รู้ความจริงอันนี้มันก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์มากกว่าที่ถ้าเผื่อเราเห็นแล้วเนี่ยใจของเราก็เศร้าใจของเราก็หมดพลังไปด้วยแล้ว การที่เราสงสารเราหดหู่เราเสียอกเสียใจแต่มันไม่มีสติปัญญาอะไรที่จะช่วยทำให้เหตุการณ์มันดีขึ้นเนี่ยค่ะมันก็เหมือนอย่างกับว่าเราสงสารเขาก็จริงแต่เสร็จแล้วก็ช่วยกันกอดคอกันแล้วก็ มองไม่เห็นหนทางแล้วก็เดินไปชนโน่นชนนี่อาจจะเกิดผลร้ายขึ้นด้วยกันทั้งหมดก็ได้นะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะสายเกินไปเพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยค่ะถ้าเราเชื่อพระพุทธองค์ว่า ของทุกอย่างมาแต่เหตุถ้าเราค้นให้พบสาเหตุที่แท้จริงเราก็จะแก้ไขได้แล้วมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะแล้วใจเนี่ยค่ะมันเป็นพลังที่ถ้าเผื่อมันมี ความเมตตามี ความสงบแน่วนิ่งแล้วเนี่ยพลังอันนี้มันก็จะเป็นพลังสูงสุดแล้วมันสามารถที่จะเป็นคลื่นออกไปถึงเรากับรัสเซียกับยูเครนจะอยู่ห่างจากกันแต่มันก็ไปถึงกันได้ แล้วมันก็สามารถที่จะ การที่เราแผ่เมตตาอย่างเป็นต้นว่า ญาติพี่น้องของเราหรือว่าปู่ย่าตายายของเราตายแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไปทำบุญแล้วเราก็ตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านและเราก็พยายามที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยมีสติ ที่มันจะทำให้ใจอันนี้มันไม่ซัดสายมันไม่ฟุ้งซ่านมันก็จะเป็นพลังรวมที่มันไปได้ไกล เขาบอกว่าความคิดของเราเนี่ยค่ะสามารถวิ่งไปรอบโลกเนี่ย ภายใน1วินาทีเนี่ยบางที 7-8 ครั้งด้วยซ้ำไปแสดงให้เห็นว่าใจของเราเนี่ยมันเร็วเร็วเร็วซะยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนะคะ ถ้าเราส่งพลังที่มี กำลังที่จะไปได้เที่ยงตรงแล้วก็ไกลแล้วก็เป็นพลังที่ มีสติ ปัญญาเห็นชอบเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะไปทำให้สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นได้แทนที่เราจะ หดหู่ สงสาร มันใช่เราสงสารเขาแต่ใจที่หดหู่ใจที่ขาดพลังเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเผื่อเรา ไม่หดหู่เราสลดสังเวชสังเวชในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า ไม่ดีนะคะสังเวชเป็นคำบาลีที่บอกว่าเรา นำเรื่องนี้มาพินิจพิเคราะห์แล้วก็เกิดความ สงสารความเห็นใจเขาแล้วก็น้อมเอาสิ่งนี้มาทำให้ใจของเราพินิจพิจารณาแล้วก็ แผ่ส่วนกุศลไปให้เขาแล้วก็ตัวเองก็ พินิจพิจารณาที่จะแก้ไขจิตใจของเราที่ยัง มีจุดบกพร่องเนี่ยให้มันสงบให้มันร่มเย็นแล้วก็มีพลังสูงสุดที่จะทำให้เราเกิดปัญญาเห็นชอบแล้วก็มองเห็นทิศทางที่จะไปเนี่ยได้เที่ยงตรงตามความเป็นจริง ไม่ได้ตกไปในอุปทานความยึดมั่นสำคัญผิดแล้วก็ไปเห็นสิ่งต่างๆเนี่ย ตามความยึดที่ผิดแล้วก็ไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงสภาพความเป็นจริงนะคะเป็นต้นว่า เราไปยึดว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเราจริงๆไม่ใช่ ร่างกายเนี่ยมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปซึ่งก็เราก็อาศัยดินกับน้ำ จาก ที่ต้นไม้มันดูดขึ้นไปแล้วก็มาเป็นผลไม้มาเป็นใบไม้ มาเป็นอาหารของสัตว์ที่เรากินเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาว่าทุกอย่างที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะจะเป็นสัตว์จะเป็นผลไม้พืชผักหรืออะไรก็ตามแต่มันคือดินกับน้ำ ดินกับน้ำเนี่ยพอเราเอาเข้าไปแล้ว มันก็เข้าไป ย่อย กับ น้ำย่อยหรืออะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ดูดซึมเข้าไปตามเส้นเลือดไปตามเซลล์ต่างๆลมที่เราหายใจเข้าไปซึ่งมีออกซิเจนมันก็จะไปสันดาปกับอาหารเหล่านี้แล้วก็เกิดเป็นพลังงานแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เซลล์ที่เสื่อมก็ได้อาหารเข้าไปแล้วก็เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงทำให้ร่างกายของเราเนี่ยที่เหนื่อยเพลียแล้วก็เซลล์บางตัวตายไปมันก็มีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาก็ทำให้เราแข็งแรงแล้วเราก็มีกำลังที่จะทำงานการได้ตามปกติ ถ้าเผื่อเราพิจารณาอย่างนี้เนี่ยค่ะและเราก็ดูแลให้ตัวเราเนี่ยมีกำลังเต็มที่มีจิตใจที่ตั้งมั่นแล้วก็มีปัญญาเห็นชอบที่เราจะมองวิเคราะห์ทุกอย่างเนี่ย ตรงตามความเป็นจริงแล้วเราก็ส่งกำลังใจอันนี้ ไป ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาพลังอันนี้มันก็สามารถที่จะไปดลจิตดลใจให้เขาเนี่ย คิดพิจารณาได้ถูกต้องเที่ยงตรงหรืออย่างสมัยที่ท่านเจ้าคุณนอ ซึ่งเป็น ข้าราชบริพารของรัชกาลที่6เนี่ยค่ะท่านเจ้าคุณนอเนี่ยท่านจงรักภักดีกับรัชกาลที่6มากพอรัชกาลที่6สวรรคตท่านก็บวชหน้าไฟแล้วก็คิดว่าจะบวชสักอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเนี่ยค่ะแต่เสร็จแล้วท่าน คงได้พบอะไรจากชีวิตของความเป็นภิกษุแล้วก็ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยค่ะท่านก็บวชจนกระทั่งสิ้นชีวิตไปในผ้าเหลืองนะคะแล้วก็การปฏิบัติของท่านเนี่ยผู้คนก็เชื่อกันว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนกระทั่งท่านทำให้ใจของท่านเนี่ยหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ทีนี้ระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ เวลาค่ำเนี่ยแทนที่ท่านจะเดินจงกรมและนั่งสมาธิในกุฏิท่านเนี่ยท่านเข้าไปนั่งสมาธิที่ในโบสถ์แล้วก็ แผ่เมตตาหลวง คือแผ่เมตตาเนี่ยค่ะแต่แผ่ ไปในทิศต่างๆ8ทิศแต่ละทิศเนี่ยก็ไป31ภพภูมิตั้งแต่พรหมจนกระทั่งถึงสัตว์นรกอเวจี31ภพภูมินะคะ แต่ละทิศแต่ละทิศ8ทิศ ทีนี้ ก็ปรากฏว่าวันหนึ่งค่ะก็มีฝรั่งจากอเมริกาเนี่ย มากราบท่านแล้วก็ขอบคุณว่าท่านเนี่ยไปช่วยคือนายคนนี้เนี่ยเป็นไมเกรนอย่างหนักรักษาด้วยยาสมุนไพรยา ปัจจุบันทั้งที่ไหนไหนไหนทั่วโลกหมดก็ไม่หายค่ะก็มีคนแนะนำนายคนนี้ว่าลองฝึกทำสมาธิดูซิ เขาก็ไปฝึกจาก คนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยแล้วก็แนะนำให้เขาทำ อานาปานสติแล้วก็ทำสมาธิ ทีนี้ระหว่างที่เขากำลังทำสมาธิอยู่เนี่ย เขาก็มีนิมิตเห็นเป็นพระภิกษุ คือท่านเจ้าคุณนอเนี่ยนะคะแล้วก็ได้เห็นแววตาของท่านชัดที่เหมือนท่านแผ่เมตตาให้เขาอะค่ะ แล้วพอออกจากสมาธิเนี่ยเขาหาย ไมเกรนอย่างปลิดทิ้งแล้วก็หายขาดไม่เป็นอีกเลย เขาก็จะได้สืบสามผู้คนว่า พระที่เก่งอย่างนี้เนี่ยมีอยู่ใน ที่ไหนของโลกก็สรุปได้ความว่าอินเดียศรีลังกาพม่าไทย เขาก็ เก็บสตังค์เพื่อจะซื้อตั๋วไปกลับนะคะ4ประเทศเนี่ยอยู่2ปีค่ะในที่สุดพอได้ตั๋วแล้วเนี่ยเขาก็ มาที่ ศรีลังกาที่อินเดีย แล้วก็มาที่ไทยแล้วก็จะไปที่พม่านี่ระหว่างที่มาที่ไทยเขาก็คิดว่าพระเก่งๆอย่างนี้เนี่ยคงเป็นเจ้าอาวาส วัดหลวงนะคะก็เที่ยวไปส่องท่านเจ้าอาวาสวัดหลวงทั้งหลายก็ไม่เจอแล้วค่ะวันรุ่งขึ้นก็ว่าจะไปพม่าต่อ นี้บ่ายวันนั้นเนี่ยเขาก็ไปเดินแถวประตูน้ำซึ่งแต่ก่อนนั้นแถวประตูน้ำเนี่ย แถวนั้นจะมีร้านขาย กระจกกรอบรูปแล้วก็เครื่องแก้วทั้งหลายรวมทั้งมีรูปครูบาอาจารย์เนี่ยใส่กรอบแขวนเอาไว้ ก็มีรูปท่านเจ้าคุณนอเหมือนอย่างกับที่เขาเห็นในนิมิตนะคะ เขาก็ไปบอกเจ้าของร้านบอกเขาอยากพบพระองค์เนี้ยเจ้าของร้านก็ดีใจหายให้เด็กที่หยิบข้าวของช่วยขายพาเขาขึ้นสำล้อไปที่วัดเทพศิรินทร์พอไปถึงก็เข้าไปกราบท่านเจ้าคุณเนี่ยค่ะท่านเจ้าคุณก็บอกไม่ไม่ไม่ท่านอยู่ที่วัดเนี่ยท่านไม่ได้ไปไหน ทีนี้ พระรุ่นน้องของท่าน มหาอำพันธ์บุญหลงเนี่ยท่านเคยได้ทุนกพ.แล้วก็ไปเรียนที่อเมริกาและเสร็จแล้วท่านกลับมารับราชการและท่านลาออกและท่านมาบวชอยู่กับท่านเจ้าคุณนอนเนี่ยค่ะท่านก็เป็นคนที่ ชอบซักถามคุยนะคะ ท่านก็เลยเอาฝรั่งคนนี้ออกมาคุยข้างนอกว่า เวลาที่เจ้านั่งสมาธิเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วก็คิดกลับมาเป็นเวลาของเมืองไทยก็พบว่ามัน 2 ทุ่มพอดีซึ่งเป็นเวลาที่ท่านเจ้าคุณนอกำลังแผ่เมตตาหลวงอยู่ในโบสถ์นะคะแล้วก็ ท่านมหาพันธ์ท่านก็สันนิษฐานว่าเป็นไปได้ว่าตอนนั้นเนี่ยท่านคงแผ่ไปในทิศของไอ้นายคนนี้อยู่พอดีพอดีแล้วจิตของนายคนนี้เนี่ยซึ่ง ทำสมาธิอยู่มันก็เหมือน เปิดวิทยุคลื่นสั้นนะคะแล้วก็พอดีพอดีได้คลื่นพอเหมาะพอเจาะได้ทั้ง พลังเมตตาของท่านซ้ำร้ายยังเห็นรูปท่านเต็มเกิดปีติขึ้นมาอย่างมากมายมันก็เป็นพลังที่ถึงกันแล้วก็ทำให้ไมเกรนหายได้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงได้สามารถที่จะแผ่เมตตาถึงใครต่อใครสมัยนั้นอย่างปตาจาราที่ลูกผัวพ่อแม่มันตายวันเดียวกันเกลี้ยงแล้วมันก็บ้าจนสติแตก แต่ หลังจากที่มันกระเซาะกระเซิงไปพักใหญ่ผ้าผ่อนไม่มีฟันกายเลย มันก็ได้ยินเสียงท่านกำลังเทศอยู่นะคะแล้วมันก็เข้ามา แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็แผ่เมตตาให้ว่า ขอให้ จงมีสติเถิดจงมีสติเถิดที่มันไม่รู้เรื่องหนเหนือหนใต้เนี่ยมันก็มีสติขึ้นมาแล้วท่านก็เทศให้มันฟังถึงว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่เที่ยงแต่ความตายเนี่ยเที่ยงแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมันนึกถึงตัวมันบ้างไหมว่ามันจะตายแล้วมันเตรียมตัวแล้วยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สติที่มันได้กลับคืนมาแล้วมันได้ฟังท่านแล้วมันทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็ปรากฏว่า พอจบที่ท่านถามมันเนี่ยมันก็ บรรลุเป็นโสดาบันได้แล้วก็ขอบวชกับท่านแล้วพอปฏิบัติอีกไม่นานมันก็สามารถเป็นบรรลุเป็นอรหันต์ได้นะคะซึ่งเนี่ยค่ะถ้าเผื่อจาก ข่าวสงครามยูเครนเนี่ยเราเอามาพินิจพิเคราะห์แล้วก็ดู สงครามความตายอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเที่ยงมาทุกยุคทุกสมัยแหละนะคะมันก็ต้องเกิดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆแล้วเราก็ สืบเสาะเข้าไปจนถึงเหตุให้ได้แบบเดียวกับที่พระพุทธเจ้าเห็นปตาจาราแล้วก็รู้ว่าเหตุของมันเนี่ยมาจากความทุกข์โศกที่กระหน่ำเข้ามาในวันเดียวกันทั้งผัวทั้งลูกทั้งพ่อแม่พี่น้องปราสาท แตกถูกฟ้าผ่าถูกลมพายุเอาจนแยก และมันค่อยๆคิดพิจารณา มันเห็นเหตุแล้วมันก็ แก้ที่เหตุมันก็ใจของมันก็สงบได้ จากที่มันบ้า ไม่มีสติอยู่จนกระทั่งมันมีสติรักษาแล้วมันก็ ตกกระแสเป็นโสดาบันแล้วมันก็ขอบวชกับพระพุทธเจ้าแล้วมันก็เพียรที่จะรักษาสติของมันเนี่ยให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดมันก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างถ้าเผื่อเราตั้งใจปฏิบัตินะคะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เนี่ยเป็นอากาลิโกไม่มีกาลไม่มีสมัย ใครปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยมันก็ได้กันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรานะคะเอาสิ่งนี้ที่เราเห็นแล้วเราก็มาค้นเราก็มาพินิจพิเคราะห์แล้วก็พิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่งในโลกนี้รวมทั้งใจเราด้วยกายเราด้วยเนี่ย ใครจะไปรู้เราก็อาจจะได้ธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักทำให้เราพ้นจากการที่ ยังทุกข์เกิดตายวนเวียนอยู่กับไอ้โลกนี้ซึ่งมันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะโอกาสนี้เนี่ยถ้าเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลย ถ้าเผื่อเราพิจารณาอย่างนี้นะคะและเราก็ดูแลให้ตัวเราเนี่ยมีกำลังเต็มที่มีจิตใจที่ตั้งมั่นแล้วก็มีปัญญาเห็นชอบที่เราจะมองวิเคราะห์ทุกอย่างเนี่ยตรงตามความเป็นจริงแล้วเราก็ส่งกำลังใจอันนี้ ไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาพลังอันนี้มันก็สามารถที่จะไปดลจิตดลใจให้เขาเนี่ย คิดพิจารณาได้ถูกต้องเที่ยงตรง